วัสดีครับผมแง่ Archery วันนี้จะพามาดูอุปกรณ์ช่วยขึ้นสายหน้าไม้ ผมจะยกตัวอย่างมา 2 ตัวนะครับนี้จะเป็น Belt and Claw หรือว่า Belt and Hook ก็จะเป็นเข็มขัดที่มีการติดตั้งตะขอนะครับ อันนี้ก็จะช่วยในการขึ้นสายหน้าไม้ ถึงแม้ตัวนี้จะไม่ได้ช่วยเรื่องของการทดแรงนะครับ ก็คือเป็น1ต่อ1นะครับ ออกแรงเท่าไหร่ก็ดึงเท่านั้น แต่ว่าจะสามารถใช้กล้ามเนื้อช่วงขาได้นะครับทำให้เราสามารถดึงน้ำหนักเท้าได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้ถึง 200-300 ปอนด์นะครับ ก็เป็น อะไรที่ใช้งานสะดวกนะครับ แล้วก็รวดเร็วนะครับ ตัวนี้ มาประมาณศตวรรษที่ 13 นะครับก็เป็นตัวแรกๆนะครับที่มา ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นแบบวิลาดตัวนี้มาประมาณศตวรรษที่ 14 ก็จะมีความ อุปกรณ์ที่ดูซับซ้อนมากขึ้นนะครับ มี ที่ปั่น มีตะขอข้างล่าง มีเชือกนะครับ ตัวนี้จะทดแรงประมาณ1ต่อ10สำหรับเป็นรูปแบบเบื้องต้นนะครับ ถ้ามีการใส่รอกเข้าไปก็เพิ่มเป็น1ต่อ30 1ต่อ45 เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้สามารถ ขึ้นสายได้ถึงประมาณ1,000 ปอนด์ได้เลยนะครับ ตัวนี้แต่ก็ต้องใช้การหมุนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูการใช้งานกันครับ ระหว่าง Belt and Claw แล้วก็ Village ครับ วิธีการใช้งานตัว Belt and Claw ครับก็จะเป็นเข็มขัดนะครับ สวมเข้าไปนะครับ อาจจะเป็นเข็มขัดอยู่แล้วแล้วใส่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เป็นตะขอเสริมเข้าไปก็ได้ วิธีการใช้งาน Belt and Claw ครับก็เป็นเข็มขัดนะครับ สวมไปที่บริเวณเอวนะครับ แล้วก็ทำการใช้ตัวตะขอนะครับ เกี่ยวบริเวณสายแล้วเราก็ใช้เท้านะครับ เหยียบตัว stirrup หรือว่าโกลนะครับนี่ครับ ดันนะครับตัวสายออกเนี่ยเขาจะสามารถใช้กล้ามเนื้อขาได้นะครับ นี่ทำให้เราสามารถออกแรงได้เยอะมากขึ้นนะครับ นี่ครับแค่นี้ครับ ถือว่าใช้งานค่อนข้างสะดวกเลย แล้วก็ทำการยิงออกไปครับ นี่ครับ วิธีการใช้งานตัววิลานะครับ ก็ทำการใส่ตัวครอบนะครับบริเวณท้ายของตัวหน้าไม้นะครับจุดยึดนะครับ แล้วก็ทำการเกี่ยวสายนะครับ ต่อไปก็ทำการปั่นขึ้นนะครับ ตัวนี้ค่อยๆปั่นนะครับ มันก็จะใช้แรงไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นแบบทดแรงนะครับ ตัวนี้นะแล้วก็ ทำการปั่นปั่นปั่นไปเรื่อยนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ตัวนี้ พอมันถึงแล้วนะครับ เราก็ทำการ นี่ครับทำการถอดออกนะครับ ตัวนี้พอมันล็อกสายเรียบร้อย หมุนนิดนึงนะครับ หมุนคืนนิดนึงให้มัน มีระยะในการเอาตัวอุปกรณ์ออกนะครับ นี่ออกแล้วเรียบร้อย ขึ้นสายเรียบร้อยครับผมเราก็ทำการใส่ลูกแล้วก็ทำการยิงออกไปนะครับ